เห็นปะนะจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ เห็น เอา ตาดีอีกนะมึงอ่ะ ฟาดหน้าทุกทีนะ เฮ้ยลองไหมล่ะ อันแน่ตอนนี้เดินไกล วิ่งซะเร็วเลยนะ มันใกล้ละตามไปพูดรอมันไปตรงเสาก่อนเดี๋ยวมึงจะกู หวัดเลย มาจับกับฟาดตัวตะเกียกอะ ก็มาสิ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  ทันปะล่ะ ฮึฮึ โอ้โห